สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามและผู้ปกครองทุกทุกท่านนะครับ วันนี้วิชาสุขศึกษา โดยครูพรชัยมั่งประสิทธิ์นะครับ ก็ดำเนินมาถึงหน่วยการรู้ที่สี่นะครับ การป้องกันโรคและการแก้ไขปัญหาในชุมชน สุขภาพในชุมชนนะครับ วันนี้ครูจะนำเสนอในเรื่อง แนวทางการแก้ไขปัญหาสุขภาพในชุมชนสอง วันนี้ก็จะหยิบยก ของเรื่อง ชุมชน เป็นศูนย์การป้องกันและแก้ไข นะครับปัญหายาเสพติด นะครับในแต่ละชุมชนก็จะมีปัญหามีความหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ ยาเสพติดขยะมูลฝอย นะครับวันนี้ครูได้หยิบยกเรื่องนี้เกี่ยวกับยาเสพติด โดยการใช้ชุมชนเป็นศูนย์กลางในการแก้ไขและป้องกันนะครับ นะครับ ปัญหายาเสพติด นักเรียนทุกคนก็ทราบ ครับ มันเป็นอะไรที่ทำให้เยาวชนเนี่ย การคาดหวังของสังคมค่อนข้างลดน้อยถอยลงไป แล้วก็ก่อให้เกิด ผลเสียต่อสุขภาพ ผลเสียต่อบุคลิกในการดำเนินชีวิต ในแต่ละด้าน นะครับ ดังนั้น นักเรียน ชมคลิปเนี่ย นักเรียนต้องจับใจความ ก็คือการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพในชุมชนปัญหาต่างๆนักเรียนก็อาจจะมีการเสนอแนะวิธีการ แก้ไขปัญหาสุขภาพในชุมชนได้ รวมไปถึง ตัวนักเรียนเองจะต้องตระหนัก ถึงพิษภัยของยาเสพติด นะครับ พร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลยครับ
ปัญหายาเสพติดนับเป็นปัญหาสังคมที่ทวีความรุนแรงระดับชาติ ในทุกสังคม ทุกชุมชนต่างได้รับผลกระทบจากปัญหายาเสพติด โดยสถานการณ์ยาเสพติดโลกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของสำนักงานป้องกันยาเสพติดและปราบปรามอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติระบุว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกช่วงอายุ สิบห้าถึงหกสิบสี่ ปี เคยใช้ยาเสพติด และในกลุ่มที่ใช้ยาเสพติดนี้มี สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ หรือจำนวน หนึ่งในสิบ คน ใช้ยาเสพติดจนมีปัญหาต่อสุขภาพและสังคม ขณะที่ประเทศไทยพบว่ามีประชากรที่ใช้ยาเสพติดในปี สองพันห้าร้ ห้าสิบเก้า ประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนคน โดยในจำนวนนี้มีผู้ใช้ยาเสพติดราว สามแสน คน คิดเป็น สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งในสิบ คนที่ติดยาเสพติดเรื้อรังจนต้องได้รับการดูแลรักษา นอกจากนี้ยังพบว่ายาเสพติดมีผลกระทบต่อสุขภาพที่เห็นได้ชัดคือ ผู้เสพยาเสพติดติดเชื้อ เอช ไอ วี ไวรัสตับอักเสบบี รวมไปถึงโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์สูงถึงร้อยละยี่สิบ นอกจากนั้นยังพบว่าผู้ติดสารเสพติดที่เข้ารับการบำบัดรักษาจะพบโรคทางจิตเวชร่วมด้วยถึงร้อยละ ห้าสิบสามจุดหนึ่ง สิ่งเสพติดที่มีผู้ใช้มากที่สุดครองปัญหามายืดเยื้อยาวนานคือกัญชาและแอมเฟตามีนหรือยาบ้า และหากมองผลกระทบต่อสังคมจากการสำรวจพบว่าประชาชนถึงร้อยละ สามสิบสี่จุดสอง มีความเดือดร้อนจากปัญหายาเสพติดรวมถึงพบผู้เสพยาเสพติดร้อยละ สิบแปด ก่อเหตุอาชญากรรม และยังส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจที่ต้องสูญเสียปีละกว่า ห้าแสนล้านบาท โดยปัญหาที่น่ากังวลคือการแพร่ระบาดของยาเสพติดในกลุ่มวัยรุ่นและวัยทำงานมากที่สุดคืออายุ สิบสอง ถึง สี่สิบสี่ ปี ซึ่งสะท้อนถึงพลังของกลุ่มคนรุ่นใหม่และวัยแรงงานที่จะเป็นพลังในการพัฒนาประเทศชาติแต่กลับถูกตัดทอนกลายเป็นทาสยาเสพติดและคงไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าสาเหตุสำคัญที่ทำให้คนไทยไปติดยาเสพติดโดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นนั้น เกิดจากการถูกชักชวนถูกหลอกลวงอยากทดลองความเจ็บป่วยทางกายความคึกคะนองหรือจากสภาพแวดล้อมในชุมชนที่อยู่อาศัยที่มีการแพร่ระบาดของยาเสพติด และโดยเฉพาะปัญหาจากสภาพแวดล้อมในชุมชนนี่เอง สมัชชาสุขภาพแห่งชาติมองว่าการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด จะต้องดำเนินการโดยยึดชุมชนเป็นศูนย์กลางในการทำงานและอาศัยพลังคนในชุมชนหน่วยงานส่วนท้องถิ่นและท้องที่เป็นกำลังสำคัญที่จะจัดการปัญหายาเสพติดไม่ให้ส่งผลเดือดร้อนต่อสังคมโดยต้องสร้างความร่วมมือในทุกระดับ ที่ผ่านมามีความร่วมมือในรูปแบบประชารัฐแบ่งเป็นสามระดับคือระดับชุมชนท้องถิ่นระดับนโยบายและระดับยุทธศาสตร์ ระดับยุทธศาสตร์ใช้ยุทธศาสตร์ประชารัฐสร้างความสามัคคีเข้มแข็งในชุมชนร่วมกันแก้ปัญหายาเสพติดขณะที่ระดับนโยบายได้มีการเร่งบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆอาทิกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงมหาดไทยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงแรงงานสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงยุติธรรมสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดส่วนระดับชุมชนท้องถิ่นมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นหน่วยงานหลักร่วมกับคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอที่จัดตั้งขึ้นในปีนี้เพื่อดูแลด้านสุขภาวะร่วมกับภาคีเครือข่ายต่างๆที่ลงพื้นที่เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายชักจูงผู้เสพยาเสพติดให้เข้ารับการคัดกรอง ดูแลและฟื้นฟูจนสามารถใช้ชีวิตเป็นปกติในชุมชนของตนเอง รวมถึงการจัดการสิ่งแวดล้อมและชุมชน ให้เอื้อต่อการเฝ้าระวังป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน และเมื่อดูตัวอย่างถึงความสำเร็จที่เกิดจากการที่ชุมชนในหลายพื้นที่ ลุกขึ้นมาเป็นเจ้าของปัญหา เป็นผู้นำ หน่วยงานต่างๆทำงานตามวิถีของชุมชนเอง หรือให้ชุมชนเป็นศูนย์กลางในการป้องกันและแก้ไขปัญหา เราพบว่าความสำเร็จในการควบคุมปัญหายาเสพติดก็เกิดขึ้น ให้เห็นความหวังในการจัดการปัญหานี้ พัฒนาการที่เกิดขึ้นนี้จึงถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่สมัชชาสุขภาพแห่งชาติจำเป็นต้องร่วมกันขับเคลื่อนให้เติบโตและเข้มแข็งขึ้น เพื่อหยุดความเดือดร้อนของสังคมต่อปัญหายาเสพติด และกลายเป็นหนึ่งในสี่ระเบียบวาระที่สมัชชาสุขภาพแห่งชาติ จะต้องเดินหน้าขับเคลื่อนในงานสมัชชาสุขภาพแห่งชาติครั้งที่ สิบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ
ครับ คลิปที่จบไปก็จะเห็นได้ว่า ชุมชนเป็นศูนย์กลางในการแก้ไขปัญหา ยาเสพติดได้อย่างเหมาะสม ก็คือความสามัคคีกับคนในชุมชน ร่วมด้วยช่วยกันนะครับดังนั้นผลเสียและมีผลกระทบต่อเยาวชนมีมาก ฉะนั้นตอนนี้นักเรียนเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ ผู้ปกครองก็เป็นบุคคลที่ต้องดูแลเฝ้าระวังติดตามบุตรที่เราดูแลห่วงใยอยู่เพื่อไม่ให้เข้าไปเกี่ยวข้องแวะของเรื่องยาเสพติดนะครับ เมื่อไหร่ถ้าเยาวชนหันไปติดยาเสพติดเมื่อนั้นการคาดหวังของสังคมก็จะลดน้อยถอยลง หรือพฤติกรรมต่างๆก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ลบ ฉะนั้นก็ยังใช้ชุมชนของเราเป็นศูนย์กลางในการปกป้องปราบปรามแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน เมื่อนักเรียนนำชมคลิปนี้แล้วนะครับนักเรียนจะมีความตระหนักมากขึ้นถึงผลกระทบต่อสุขภาพและผลเสียตามมานะครับ เมื่อชมคลิปเสร็จแล้วนำความรู้นะครับทำลงในใบงานนะครับ สุดท้ายก็ขอให้นักเรียนม สาม และผู้ปกครองทุกคนปลอดภัยจากโควิดครับ สวัสดีครับ